ยาเม็ดหนึ่งจะประกอบด้วยสององค์ประกอบใหญ่ๆ คือตัวยาสำคัญแล้วก็สารช่วย ตัวยาสำคัญมีชื่อภาษาอังกฤษว่า active ingredient สารช่วยมีชื่อภาษาอังกฤษว่า pharmaceutical excipient ตัวยาสำคัญจะแบ่งเป็นตัวยาหลักกับตัวยาเสริม ตัวยาหลักก็คือมีประโยชน์ในการบำบัดโรคโดยตรง ตัวยาเสริมก็คือเสริมฤทธิ์ตัวยาหลักทำให้ออกฤทธิ์ดีขึ้น หรือออกฤทธิ์ต่างจากตัวหลัก แล้วอีกอันใหญ่อันก็คือสารช่วย สารช่วยเนี่ยจำไว้ว่ามันไม่มีฤทธิ์ในการรักษา แล้วก็ใช้เป็นส่วนประกอบในการเตรียมยา ทำให้เภสัชภัณฑ์มีประสิทธิภาพ เช่นแบบคงตัวดีน่าใช้น่ากินก็คือมีไปทำไมทำให้คงตัวอาจจะเป็นสารคงตัวสารช่วยละลายสารอะไรอะคงตัวช่วยการละลาย แต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสช่วยปรับสภาพ พี เอช อะไรอย่างเงี้ยทำให้คงตัวแล้วก็น่าใช้แล้วก็น่ารับประทาน สมมติสารยาตัวไหนที่มีน้ำอ่ะจำไว้เลยว่าต้องเติมสารกันเสีย ยกมันแต่มันก็จะมีกรณียกเว้นนะ เช่นแบบไซรัปเข้มข้นมากกว่าเท่านี้เปอร์เซ็นต์ก็จะทำหน้าที่เป็น preservative อะไรอย่างนี้ ก็ก็คือสรุปก็คือยาที่มีน้ำอ่ะต้องมีสารที่ทำหน้าที่เป็น preservative แต่ว่า แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเติมสารช่วยแตกตัว เพราะว่าสารช่วยแตกตัวมันเติมในยาเม็ด แต่ก็ไม่จำเป็นเสมอไปนะ แต่ว่าหมายความว่าสมมุติว่า เหมือนกับว่ายาเม็ดอะมันไม่ต้องเติมสารกันเสีย เพราะมันไม่มีน้ำอยู่ในนั้น แต่ว่าอาจจะต้องเติมสารช่วยแตกตัว เหมือนเวลาทำยาเม็ดอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะมาพูดถึงสารช่วย สารช่วยเนาะว่ามีอะไรบ้าง ตัวทำละลายก่อนดีกว่า ตัวทำละลายก็คือ solvent ถ้าพูดถึงตัวทำละลายเราก็จะนึกถึงแบบสารละลายอะไรอย่างงี้เนาะที่แบบแบ่งเป็นตัวถูกละลายกับตัวทำละลาย แล้วตัวทำละลายมันก็คือทำหน้าที่ละลายทำหน้าที่ทำละลายก็คือละลาย ซึ่งมันก็จะมีข้อควรรู้ว่ามันจะมีคำว่า solvent กับ vehicle น่ะ ก็คือ solvent น่ะมันสามารถเป็นของแข็งได้ เช่น พวกแบบโลหะผสมอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเป็นแบบโลหะละลายในโลหะในอลลอยอะไรอย่างเงี้ยเออ พี่อะผิดตรงนี้ตลอดเลย คือตอนสอบอะพี่แบบจำสลับระหว่าง solvent กับ vehicle อะพี่คิดว่า vehicle เป็นของแข็งได้แล้ว solvent ต้องเป็นของเหลวเท่านั้น แล้วพี่ก็ตอบผิดเศร้าใจมากพี่ก็เลยจำได้ว่าต้องเน้นจุดนี้ให้ตัวเอง สรุปก็คือ solvent ละลายน้ำแล้วก็เป็นของแข็งละลายในของแข็งได้ แต่ถ้า vehicle จะเป็นการปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น แล้วตัวอย่าง solvent เช่นอะไรบ้าง ก็พวกแบบสารที่เป็นตัวทำละลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือคือสารละลายแบ่งเป็นตัวทำละลายกับตัวถูกละลายใช่ไหมตัวทำละลายอ่ะมันจะมีมากกว่า แล้วตัวถูกละลายมันจะมีน้อยกว่า มันก็เลยถูกละลายไปในตัวทำละลาย ก็สารที่เป็นตัวทำละลายก็แบบง่ายๆเลยก็คือพวกน้ำอะไรอย่างเงี้ย distilled purified water แล้วก็แบบอาจจะมีพวกแบบแอลกอฮอล์ไซรัปน้ำมันโพรพิลีนไกลคอลอะไรอย่างเงี้ยเออต่อมาน้ำกระสายยาคือ vehicle เนาะ vehicle ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เจือจางตัวยา ให้เตรียมในรูปยาน้ำหรือยาของเหลว ใช้กลบรสแต่งกลิ่น ทำให้กินง่าย เช่น cherry syrup orange flavor syrup ขอเมาส์นิดตอนเรียน เอ่อ พี่จำชื่อหัวข้อไม่ได้อะไม่รู้ว่าไซรัปหรือว่าอะไรแต่เป็นยาน้ำอะแล้วแบบเราเรียน cherry syrup ตอนเรียนเชอร์มันไม่แน่ใจว่าจำถูกหรือเปล่านะ มันจะมีแบบน้ำเชอร์รี่สด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วพี่แบบหูผึ่งเลยนึกถึงแบบตอนทำขนมอะไรเงี้ยรู้สึกว่า happy มากตอนเรียนคาบนั้นคือแบบ มันแบบมันเหมือนแบบเหมือนทำขนมอะคือมีอาจารย์เคยบอกว่าเทคทำแลบเหมือนทำขนมมันต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบแล้วพอพี่ได้ยินอย่างนั้นใช่ไหมจากนั้นพี่ก็ทำขนมทุก week เลย แต่ช่วงนี้ไม่ได้ทำหรอกงานยุ่งเออเสียดายเหมือนกัน อ่ะ โอเคไปไกล vehicle ก็เช่น cherry syrup orange flavor water ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามันเอาไว้แต่งรสแต่งกลิ่นกลบรส เช่นแบบยาบางตัวมันจะขมมาก มันก็ต้องมีรสอะไรมากลบความขมนั้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็จะได้เรียนต่อไป ต่อไปเป็น diluent ก็คือสารช่วยเจือจาง ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าช่วยเจือจางก็คือเอาไว้เจือจางตัวยาให้เข้มข้นตามความต้องการ เช่นอะไรก็เช่นพวกน้ำกลีเซอรีนอะไรเงี้ย diluent กลีเซอรีนก็เจอบ่อย โอเค ต่อไปสารทำให้เป็นกรดเป็นด่าง คือแบบ pH adjustment ก็คือทำให้แบบช่วยปรับให้เป็นกรดหรือเป็นด่าง ช่วยทำเพราะว่าแบบยาบางตัวมันแตกตัวได้ดีในกรด บางตัวแตกตัวได้ไม่ดีในด่างอะไรอย่างนี้ ก็ทำให้คงตัวดี เพราะว่ายาบางตัว <laughs> โอเคพูดไปแล้ว ยาบางตัวมันไม่คงตัวในสภาวะกรดด่างที่ไม่เหมาะสม ก็เช่น เช่นอะไร เช่นกรดอ่อนก็ acetic acid เบสอ่อนก็โซเดียมคาร์บอเนตแอมโมเนียม solution โอเค ต่อไปสารลดแรงตึงผิวหรือ surfactant นึกถึงสบู่อะเหมือนสบู่บนผิว ผิวหน้าน้ำมีสบู่อะไรเหมือนถึงนึกถึงฟองสบู่อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ช่วยลดแรงตึงผิว ทำให้เข้ากับน้ำดีขึ้น คงตัวขึ้น ก็ประกอบด้วย hydrophobic hydrophilic เหมือนกับว่าไอเนี่ย เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า light dissolve light อ่ะ ตัวที่ละลายในน้ำได้ดีก็จะก็จะละลาย ตัวสารที่มีขั้วก็จะละลายน้ำได้ดี ส่วนสารที่ไม่มีขั้วก็จะละลายในไขมันได้ดี สารที่ควรรู้จักก็คือโซเดียมลอริลซัลเฟตหรือ เอส แอล เอส เมาส์เมาส์เมาส์มีเรื่องเมาส์ก็คือไม่เรียกกันเมาส์ว่า พี่อะเคยติดตาม ไม่ใช่เคยติดตาม พี่อะติดตามเภสัชกรที่เป็นกับเกี่ยวกับเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แนะนำว่า ถ้าโฟมล้างหน้าของคุณมีสารต่อไปนี้อย่าใช้ ซึ่งมันก็คือโซเดียมลอริลซัลเฟต แล้วพี่ก็รู้อันนั้นใช่ไหม แล้วพี่ก็ไปซื้อโฟมล้างหน้าแล้วมันแบบ เอ้ย ปริมาณมันเยอะมากเลย ขวดใหญ่มาก แล้วมันหนึ่งแถมหนึ่ง แล้วพี่ก็ซื้อมาใช้ แล้วใช้ปุ๊บสิวขึ้น สิวบุก แล้วพี่ก็แบบเออ เพิ่งแบบเพิ่งรู้จากอันนี้มาลองเช็คดูดีกว่า ปั้งเขาให้ มีสารนี้จ้า คือมันเป็นสารลดแรงตึงผิวอะ ซึ่งปกติมันพบในแบบพวกแบบ ทำความสะอาดแบบผงซักฟอกอะไรอย่างเงี้ย มัน พี่ก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ แต่แบบพี่ก็แบบหลังจากนั้นเวลาพี่ไปดู จะไปซื้อโฟมล้างหน้า พี่ก็จะพลิกส่วนประกอบหาก่อนเลยว่ามีสารนี้ไหม ถ้ามีสารนี้พี่จะไม่ซื้อยี่ห้อนั้นอ่ะ เออ คือเคยประสบการณ์ตรงใช้แล้วสิวบุกจ้า คือปกติพี่อะสิวไม่ค่อยขึ้นนะ ต่อไปเป็นสารกันเสีย preservative ก็คืออย่างที่บอกอะแหละว่าแบบสารทุกตัว ยาตำรับทุกตัวที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบอะต้องมีส่วนประกอบที่เป็น preservative เพราะว่าจุลินทรีย์เชื้อราอะไรเงี้ยมันชอบน้ำ แล้วก็สารกันเสียก็ทำหน้าที่อะไรก็กันเสียเนาะกันการเจริญเติบโตของเชื้อราของจุลินทรีย์ เช่นอะไร อาจารย์พี่บอกว่าถ้านึกอะไรไม่ออกให้ตอบพาราเบน สารกันเสีย พาราเบนคือสิ่งที่ต้องจำให้ได้ เอ้ยไม่ใช่ คือสิ่งที่ต้องรู้ว่ามันเป็นสารกันเสีย ตัวอย่างของสารกันเสีย แล้วก็มีอันนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าไซรัปด้วยความเข้มข้นมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็น preservative พวกแบบในยาน้ำเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย น้ำเชื่อมคือไซรัปอะเนาะ ไซรัปเติม S อะนะ เออ ต่อไปเป็น antioxidant กับ reducing agent antioxidant ก็คือช่วยคงสภาพตำรับป้องกันการสลายตัวของ oxidation เช่นพวกแบบ ascorbic บี เอช เอ บี เอช ที อะไรอย่างนี้ ก็ antioxidant ก็ป้องกันการเกิด oxidation ยับยั้งการเกิดอนุมูลอิสระเนาะ antioxidant ส่วน reducing agent ก็สลายตัวแทนยาเป็นพระเอกขี่ม้าขาว ถ้า X ถ้า antioxidant จะใส่นิดเดียว แต่ถ้า reducing agent จะใส่เยอะ เพราะว่ามันสลายตัวแทนตัวยา สมมุติว่ามียาใช่ไหม มันก็จะสลาย มันก็จะมาทำหน้าที่สลายแบบ ถ้าไม่เติมพวกเนี้ย ยามันก็จะสลายตัวแบบเกิด oxidation แล้วก็ยาสลายตัว แต่ถ้าเติม reducing agent อ่ะ มันจะ มันจะสลายตัวแทนยา มันก็ต้องใช้ปริมาณที่เยอะกว่า anti antioxidant ต่อไปเป็น buffer นะ buffering agent ก็เกลือกรดอ่อนเบสอ่อน ถ้า pH เปลี่ยนแปลงตัวยาอาจจะเสื่อมก็เลยต้องมี buffer มาช่วยลดการเปลี่ยนแปลง pH เช่นพวกแบบแคลเซียมคาร์บอเนตแอมโมเนียมฟอสเฟตอะไรอย่างนี้ ต่อมาก็เป็นแต่งกลิ่นรส flavoring agent สิ่งที่ควรรู้คือต้องเติมในขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมนะ เพราะว่ามันระเหยได้ง่ายแล้วก็ไวต่อความร้อน พวกแบบแต่งกลิ่นแต่งรสอะไรเงี้ยจะเติมเป็นขั้นสุดท้ายของการเตรียม โอ้ยฝนตกหรือเปล่าแย่แล้วฝนตก จะไปบิ๊กซีด้วยเนี่ย ต่อไปก็เป็นแส สารแต่งรสหวาน sweetening agent ใช้แต่งรสหวานโดยเฉพาะยาน้ำกบรสรสขมหรือเค็มเพิ่มความน่ากิน เช่นพวกแบบพวกน้ำตาลซูโครสซอร์บิทอลแมนนิทอลกลีเซอรีนแซคคารินแอสปาร์แตม chelate ก็ chelating agent ก็จับโลหะหนักที่กระตุ้นออกซิเดชันป้องกันยาเสื่อมสภาพ ก็พวกแบบ อี ดี ที เอ อะไรอย่างเงี้ย เจอในแบบ essay ด้วยเจอแบบเจอในวิชา essay เยอะมาก อี ดี ที เอ ก็ที่เหลือก็ขอข้ามแล้วกันไม่มีอะไร ถ้าเกลือถ้าสี ถ้าสีเกิดเกลือกับ alkaline พวกแบบหมู่หนึ่งอะไรเงี้ยหรือไม่ก็แอมโมเนียมก็จะละลายได้มากมากขึ้น แต่ถ้าสีเกิดเกลือกับ alkaline earth หมู่สองแบเรียมแคลเซียมสตรอนเซียม ก็จะละลายได้ลดลง แล้วถ้าเราเติมกรดลงใน acidic dye สีก็จะละลายลดลดลง ถ้าเติมด่างใน basic basic dye ก็จะละลายลดลงหรือตกตะกอน อันนี้น่าสนใจ เขาบอกว่าก็เป็นเรื่องสารแต่งกลิ่นแต่งรสนะ ก็คืออายุที่เปลี่ยนไปอ่ะการความชอบต่อรสชาติก็จะเปลี่ยนไป เช่น เด็กๆก็จะชอบแบบหวานๆ ยาน้ำรสหวานคล้ายขนมกินผลไม้ แต่ว่ารสต้องไม่จัดเกิน ถ้ารสจัดเกินอาจจะคลื่นไส้อาเจียน ส่วนผู้ใหญ่ก็ชอบที่แบบรสหวานน้อยกว่า แต่ว่ารสจัดกว่ารสผลไม้ ส่วนผู้สูงอายุก็ชอบพวกแบบสดชื่นรสมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยยาสีฟันรสมิ้นท์ ส่วนรสยาในตำรับ ถ้ามันแบบขมหรือมันเค็มหรือมันปะแล่มแล้วจะตัดรสด้วยอะไร ก็คือถ้ารสขมอ่ะก็จะกลบด้วยสารแต่งรสหวานพวกไซรัป หรือไม่ก็แต่งกลิ่นให้หอมให้โทน เช่นแบบพวกโกโก้ช็อกโกแลต หรือสารที่ทำให้ชา เช่นเปปเปอร์มินต์จะกดจะกลบรสขมได้ดีกว่าสารแต่งกลิ่นอื่นๆ หรือไม่ก็แต่งรสเปรี้ยว citric acid กลบรสขมใช้กลิ่นผลไม้อะไรเงี้ย แล้วถ้ายามันรสเค็มก็ใช้สารแต่งรสหวานกลบ หรือไม่ก็กลิ่นเครื่องเทศก็กลบรสเค็มของแอมโมเนียมคลอไรด์ได้ดี เช่นอบเชย กลิ่นผลไม้บางชนิดก็กลบรสเค็มได้ ราสเบอร์รี่ เลมอน เชอร์รี่ ส่วนยารสเปรี้ยวก็แต่งด้วยผลไม้รสกลิ่นผลไม้ไปเลยให้มันกลืนกันไปเลยอะไรอย่างงี้ เฮ้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ แค่นี้ละกันนะ บ๊ายบายเล็กนี้